ดูดิ ได้ผู้ละเทลูกอ่ะสงสารลูก โอ้ยลูกจะใช้คำพูดว่าอะไรดีเนาะ
ตาเขามาตาเขาคนเดียวเปล่า
โอ้ยดูเข้มมองดิ เกี่ยวแขนซบใครดูด้วยเกี่ยวแขนซบใคร
พร้อมแล้ว
เก่งมากเลยอ่ะ นะครับเอาล่ะเราจะมาแข่งขันกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
อีกหนึ่งรอบเราเริ่มที่ใครดี
เริ่มที่เมด้าละกัน
คะแนนน้อยก่อน
ฝากหน่อยไปดูไปรอชมกัน Lazada ในไลน์นะครับ
ในสวนสัตว์หรือกีฬา
ไปรอชมกันใน Lazada Live ได้เลยนะครับ
เอาเป็นสัตว์ในสวนสัตว์ก็ได้ค่ะ
สัตว์ในสวนสัตว์จ้า
สวนสัตว์นะครับมา
จะเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้รอได้เลย
พร้อมนะคุณหัวเราะอะไรฮะ
แป๊บนึงนะถามฟอนต์ก่อนฟอนต์สัตว์ในสวนสัตว์ฟอนต์เครียดไหมคะ
จะไปได้ไหม